สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่มีมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรนะครับ หลายคนคงรู้แล้วนะครับว่า รัฐบาลนะครับครม.อนุมัตินะครับ เงินเยียวยาช่วยเหลืออาชีพนะครับ เกษตรกรนะครับ เป็นเงินช่วยเหลือให้ สิบ ล้านครัวเรือน ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบ่งจ่ายเป็นเดือนละ ห้าพัน สาม เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งนะครับเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับ ก็จะได้เงินถ้วนหน้าทั้งหมดนะครับ โดยเดือนละ ห้าพัน บาทส่งจ่ายเข้าบัญชีตัวเองเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เกษตรกรกลุ่มไหนบ้างที่จะได้เงินนะครับ ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้เงินก่อนเพื่อนนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายแรกๆเลย ยังไงยังไงก็ได้เงินนะครับ กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะได้เงินก่อนเพื่อนทันทีนะครับ เป็นเกษตรกรนะครับ กลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงคนนะครับที่ เกษตรกรทุกท่านที่ไปลงทะเบียนผ่าน ผ่านกรมเกษตร หรือ ไปเช็คนะครับ เช็คข้อมูลผ่านแอป Farmbook นะครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ ท่านไหนที่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นเกษตรกรหรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะไปเช็คนะครับ ไปเช็คข้อมูลได้ที่แอปพลิเคชัน Farmbook นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถไปเช็คได้หรือไปเข้าเว็บไซต์ก็ได้ครับ ว่าเราเป็นเกษตรกรไหม ถ้าใครที่เป็นเกษตรกร กลุ่มนี้แหละครับ เป็นกลุ่มที่จะได้เงินอันดับต้นๆ และเป็นเงินคนที่ได้เงินอันดับแรกเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กลุ่มนี้จะได้เงินก่อนนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ จะเป็นกลุ่มกรมปศุสัตว์นะครับ กลุ่มที่ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มประมงนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ผมก็บอกทุกท่านแล้วว่าใครที่เป็นเกษตรกรให้สามารถไปตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรก่อน ถ้าท่านเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว ท่านมีโอกาสได้เงินกลุ่มนี้กลุ่มแรกจริงๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้เป็นเกษตรกร ท่านจะทำยังไง ท่านก็ไปที่เกษตรอำเภอของท่าน เอาเอกสารสำเนาบัตรประชาชน เอาโฉนดที่ดินไปขึ้นทะเบียนได้เลยนะครับ แต่ท่านจะได้กลุ่มสุดเงินกลุ่มสุดท้ายนะครับ ส่วนใครที่เป็นเกษตรกรที่มีชื่ออยู่ในระบบแล้ว ก็อัปเดตให้เป็นปัจจุบัน เสร็จแล้วท่านก็จะรอรับเงินได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลการตรวจสอบนะครับว่ากลุ่มไหนได้เงินก่อน เงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอด สาม เดือนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ